สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะคะ โอ้เห็นว่าบ้านแอนแอนนะคะ มีโครงการใหญ่นะทำอะไรนะคะ แม่พีก็จะพา เอฟ ซี มาดูนะคะ โอ้แดดจ้ามาก วันนี้ก็คือสีฮ้อนเป็นฮ้อนเนาะ
โนดเท่านั้น
เบิร์ดเท่านั้น โอ้ มาดูนะคะแอนแอนเพื่อนจะต่อเติม ต่อไปจากต้นสองบ่
โอ้
อ๋อ
ต้นลงจอดมอเตอร์ไซค์รถยนต์ที่ยังบ่เอาเสร็จแล้ว เอารถยนต์มันเที่ยวไปพ้น เอาตามงบก่อน
โอ้ เอา เอาที่จอดมอเตอร์ไซค์ก่อนบ่
จอดมอเตอร์ไซค์ก่อน
โอ้โหย
เดี๋ยวค่อยว่ารถยนต์อีกครั้ง
กระเทินแล้วก็ทำให้มันเสร็จทีเดียวแล้วเนาะ
เออ
เออทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์เลย
เก็บเงิน
เออหาเงินก่อนมาสั้นเตีย โอ้โห นี่นะคะก็ต่อออกไปอีกสองต้น ถ้าสามต้นก็พอดีตรงนี้เนาะ โครงการใหญ่ต่อไปอาจจะ ต่อตรงนี้นะ ทำเป็นที่จอดรถยนต์ อ่ะแต่ตอนนี้เพื่อนบอกว่าทำที่ จอดมอไซค์ก่อนนะเพราะว่า ถ้าเป็นแดดเป็นฝนก็จอดนะตากฝนตากแดดอยู่ตลอดนะคะแอนแอนก็เลยมีโครงการนะคะ ต่อเติมเข้ามาอีกสองต้นนะทุกคน
นี่นี่ที่พวกใครดี นี่นี่
แต่สองต้นก็กว้างอยู่นะ
ยันเข้าแล้วก็แทงออก
มีทีมช่างนะคะก็มากันเต็มนะคะ
ดอกมันมาดิ
โอ้หกท่านนะคะหกคนนะคะ ก็น่าจะเสร็จเร็วนะคะ ทุกคนน่าจะเสร็จภายในวันนี้แหละ
ทองมันเก็บไว้
นะเพราะว่าช่างเพิ่นทำงานเร็วมากนะคะ นี่ก็เป็นทีมงาน ที่ทำงาน ของบ้านพ่อเปานั่นเองนะคะ เนาะก็เพิ่นก็จะทำเรียบร้อยแล้วก็ ไวมากเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะเจ้าของไปที่ นู่นนะไปทำงานนะคะ
น้อยๆเด้อสิเด้อ ได้ละ
ก็จะทำเป็นหลังคาเหล็กนะคะต่อออกมา
น้อยกว่าอีก
ซื้อมาอย่างน้อยๆแค่ดอกนะ
อ้าวไงทางกระดอได้หลายมันบุพิษ มันหลวมเนี่ย แล้วก็ง่ายกับพี่เหลือดอกพี่เหลือ กับการยาวๆว่าเกือบบิ๊กใส่ที่ แล้วจะมีฟุกตัวใหญ่รับอีก อ้าวหลังน้อยนี่มันพิษ นี่แล้วตะปู นี่อันนี้ มามา หัวมันเหรอ โอ้ย จะได้ถือสว่าง เก้านี่นะ
เล็กไม่รู้ยำเขาที่เห็น ไม่ได้ใช้งาน
แล้วใช่
ว่านว่าน
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะตอนที่เสร็จเนาะ
โอ้ยคุณเลยไปซาปั๊บ แม่ตอกในพื้นให้เฮา พื้นใครอยู่ มันมันบ่ลงตะปูซี่นี่
โอ้ย่านิงก็จะทำโรงรถเหมือนกัน เอ้าเอ็ดโอมามงเลย
เดี๋ยวไปใส่นี่
โต้ทั้งข้างว่าทั้งตะเก่งอยู่นี่ยังบ่ได้โต้ข้าง
อ๋อโตเอามาทางข้างขึ้นไอ้เก่งพี่ อืมนะคะ ต่อจากเสร็จตรงนี้ก็จะไปลุยงานต่อนะที่บ้านย่าหนิงนะทุนก็จะต่อ
ต้องดอกสว่างนี้
ลงรถเหมือนกันโอ้โหแม่ย่ากับลูกสะใภ้มีโครงการอันเดียวกันเลยเนาะ
ตัวไม้ตัวไม้ดอกสว่างต้องตัวไม้
นะ
เทโฮมเดียวนะกระป๋องขาวนั่นนะ
คิวเพิ่นก็ยาวนะคะทั้งปีนะมีคน จองคิวไว้นะคะ เขาเรียกว่าช่างฝีมือนะ มีงานตลอดทั้งปี บางคนจอง ล่วงหน้าถึงปีหน้าก็มีนะทุกคน
แล้วเข้าไปละ
<laughs> จองข้ามปีแล้วบ่
แล้วตัวนี้ นะ
ยิ่งกว่าหมอลำเนาะ
ทั้งทีมนี่หาจองข้ามปี
โอ้ยิ่งกว่าหมอลำเขาจองไว้ข้ามปี นี่แหละนะคะงานมีฝีมือนะก็
ช่วยจ้อยเยี่ยมมูรถเอาให้วานว้ายแล้ว
ทุกคน ฮะ
ช่วยจ้อยเยี่ยมมูมันโทรไปให้ไปน้ำหลังอยู่มันกับขับเหล้ากูแล้ว หัวมันตายเลยแล้วแต่อะไรเยี่ยมแน่เลยไปแล้ว
<laughs> วันนี้ได้ข่าวนะคะช่างใหญ่จะมาโอ้เตรียมขนอีกแล้วนะ ช่างตั้มนี่ เฟืองเพิ่นนะทุกคน นี่แหละผลประโยชน์นะคะ ของคนขยัน เนาะนี่ช่วง ที่เกี่ยวข้าวกันเสร็จนะคะก็ เพิ่นก็ไปอัดเฟืองก้อนไว้นะคะแล้วก็เอาเก็บไว้ที่โกดังเนาะนี่เป็นประโยชน์มากช่วงที่อ่า หน้าฝนเนาะหน้าฝนนี้เพราะว่า เอ่อวัวควายนะส่วนมากมันก็จะ ไม่มีหญ้ากินใช่ไหมเพราะว่า เขา ทำเกษตรกรกันเขาทำนากันเนาะก็ไม่มีพื้นที่เลี้ยงนะคะช่วงนี้นะก็นี่เฟืองนี่จะเป็นราคามากนะเฟืองก้อนนะเฟืองอัดแท่งนั้นนั่นเองนะทุกคนเนี่ยเพิ่นก็เตรียมขนย้ายนะคะเนาะแต่ไม่ทราบว่าอันนี้เพิ่นจะเอาไปตรงไหนนะทุกคน เอา เป็นอะไรแล้วปลาแดง อ่ะไปดูปลาแดงแป๊บหนึ่ง โอ้ย ได้ยินเสียง โอ้นึกว่ารถปลาแดงไม่ใช่บ่ รถไถมาติดหล่ม โอ้ ที่นู่นนั่นเองนะคะ รถพ่อของคุณพอลลี่นะคะน่าจะติดหล่มนั่นน่ะ โอ้นึกว่ารถป่าแดง อืม มีหน้าละเห็นไอ้เจ้าคุณไปเรียก แม่นะคะเมื่อกี้นี้นะรถติดหล่มนะคะถ้าเข้ามาข้างในนี้มันก็จะยากอยู่นะ เนาะ นี่ต้องระวังนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนฝนเพิ่งหยุดแค่เอ่อแค่หยุดแค่วันสองวันเองนะคะทุกคน อืมติดลมแล้ว โอ้มาดู ยางเขาโอ้ออกดีมากๆเลย โอ้ เต็มโป๊ะแล้วนี่ ยังหยดติ้งติ้งติ้งอยู่เลย นี่เป็นสวนยางของ คุณพ่อของคุณพลลี่นะคะทุกคน โอ้นึกว่าเสียงรถป่าแดงติดแท้ๆมันไม่ใช่ อืม แมนอืมแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงฝุ่นก็ได้ โอ้เจ้าคุณไปเลี้ยงควายบ่ โอ้ วันนี้วันเสาร์ <laughs> โอ้ อะพี่ไปไหนแล้ว อ๋อโอ้เจ้าคุณไปเลี้ยงควายนะครับวันนี้เดดจะจ้ามากเลยครับ <laughs> เพราะว่าส่วนมากจะเป็นพี่นะ โอเคนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ